ช่วยผมได้มากเลยครับแค่ตอนขึ้นต้นนะครับ
ว่านี่ไงค่ะเนี่ย
เยี่ยมมากเลยครับตอน
ยะ
วายเมื่อกี้นี่เพราะมันมันร้องคุณพี่ไม่ได้ Why do birds
Star star
Why do star
fall down
fall down from the sky every time you walk by จับไล
Just
That is why
all the girls in town
ได้เลยเดี๋ยวผมจะป้อน เดี๋ยวผมป้อนหาพี่เป้าเอง
ภูมิใจไม่ช่วยตุ้ย ภูมิใจที่ไม่ช่วยตุ้ย ถ่ายหน่อยสิคะ ดีใจมาก จังแล้วก็เป็น
น่ารักอ่ะ
โอเค
ภูมิใจเป็นเจ๊ดัน
เนี่ยเจ๊ดันของหนู เจ๊ดันหนูนี่เจ๊ดันอันนี้เจ๊ช่วย
Bird โอ้
ได้แล้วตะกี้
ได้ครับเดี๋ยวว่ากล้วยทอดครับ
ขยับกล้องมานี่
ปีหน้าปีหน้าขอเพลงไทยนะฮะ
หยาดเพชร เอ้ยเพราะมากเลยนะพี่มาทันใต้ฟังใต้ลมมาลุลี
เดี๋ยวประดับใจ
ร้องเป็นอยู่ในเรื่องใจเพชร
หน้าพี่เป้าแล้วกันนะพี่เป้า
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าเธอหันมามองแต่กล้องอย่างเดียวเขามองมาด้วยแต่คุณมองแต่กล้อง
เดี๋ยวผมจะป้อนหาพี่เป้าแต่ว่าแต่สมมติพี่เป้าร้องๆอยู่พี่เป้าก็จะเห็นผมหางตาพี่เป้าลองมองทางนู้น ผมมองพี่เป้าอยู่ครับ
มองกล้องอย่างเดียว เธอรู้เปล่าพี่เหินกล้อง
เอาว่ากันไป
แต่ เหรอแต่คุณสิไม่รู้ไม่เป็นคุณแบบจะจะจะตังอยู่คนเดียว อินอยู่คนเดียว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม อ๋อได้เลยยินดีครับผมเดี๋ยวผมส่งให้เลย รอรับได้เลย โอ้โห
มีกระดก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังจะได้มีเนี่ย
อยู่ตรงนี้ จับเป้าอ่ะเฮ้ยพอเป้าจบปุ๊บเดินมาสะดุดบ้าน ไหนฮะ ไม่ไม่ต้องให้เห็นหรอกครับ
มันต้องเห็น ได้ไหม
เปลี่ยนรองเท้า บอกว่าบอกไม่เห็นรองเท้าต้องเห็นรองเท้าไง
เท้าซ้าย แล้วมันจะใส่กันได้ไหม
ใส่ได้
คิดอยู่เหมือนกันโอ้โหแล้วเวทีใส่อย่างนี้นะมันจริงๆเลย
พี่ต้องถอดรองเท้าทำงานแล้วฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหชีวิตเปลี่ยน
ยาวขึ้น
อะไร อะไร อะไรยาวขึ้น
ถอดรองเท้าแล้ว
อะไรยาว
นี่แหละฮะ
โอ้โหพอครับ
เออเท่ไปอีกแบบ
ไวโก้แล้ว
โอ้โห
แล้วผมจะไปยืนรอทำไมครับ
ดึงลงล่างฮะถ้าล่างหลุดข้างบนหลุดฮะ
ไม่หลุดหรอกค่ะข้างบนมันค้ำอยู่
ต้องเข้าใจวัยรุ่นนะฮะ
เอาใครอยากได้เป็นที่ระลึกอ่ะ
อ่ะอยากพี่อยากพี่อยากยุ่งกับมันเลยฮะ
ไม่เพราะกล้องมันต้องถ่ายไงเขาถึงเปลี่ยนไง
เอ้ยแต่รองเท้าขาวมันก็พอได้นะความแบบวัยรุ่นอะวัยรุ่นอะถุงเท้าขาวรองเท้าดำวัยรุ่นก็ใช้กัน
อ๋อเอาเถอะเอา
เป็นลูก
เดี๋ยวมองกล้องนี่ครับ
เป็นลูกชายคนเดียวของไมเคิลแจ็คสัน
เสื้อขาวเออถุงเท้าขาว
ใช่ไมเคิลแจ็คสันแต่งตัวแบบนี้แหละ
จะยาก
แล้วดูรองเท้าพวกคุณดิ
เท้ารองเท้าดำอีกเหรอ รองเท้าขาวซีเรียส
นี่สองสองสองสาวเนี่ยช่วยถ่ายรองเท้าที่มันวางอยู่
รองเท้าผมเป้า